ครับต่อไปก็เป็น กราฟิกนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ display object อีกตัวหนึ่งก็คือตัว shape นะครับ shape นี่ก็จะประกอบไปด้วย สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมพวกสี่เหลี่ยม แล้วก็ round rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมแบบมีขอบโค้งนะครับ แล้วก็พวกที่เป็น ลายนะครับเป็นเส้น ผม <coughs> จะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งก่อนนะฮะ ตัวอื่นนั่นก็อาจจะสามารถไปทดลองดูได้นะครับ ก็ค่าที่ให้กับตัว rectangle เนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน แค่ 4 ค่านะครับ ก็คือ x y แล้วก็ width height นะครับ x y แล้วก็ width height นั่นก็คือ x y width height นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ใช้ display content center x นะครับ ส่วน y ก็เป็น display content center y นะครับ พยายามใช้ auto complete นะครับ เพราะว่า มันลดความเสี่ยงในการ มีปัญหาเรื่องของ error เยอะเลยนะครับ แต่ผมลองเซฟปุ๊บ จะเห็นว่าตัวแปรชื่อว่า local my rectangle เนี่ย ก็จะ ไว้เก็บ ตัวแปร ที่ได้มาจาก new rectangle นะครับ จากนั้นเนี่ยคำสั่งตัดถัดมาก็คือ dot set stroke width เป็น 3 นะฮะ ลองเปลี่ยนดูก็ได้ ก็คือเรามีเส้นขอบนะครับ เป็นสีอะไร เราใช้ set stroke color นะครับ สมมุติอยากให้เป็นสีเขียว RGB RGB อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ส่วน set fill color เป็น 0.5 บางทีเราใช้ค่าเดี่ยวก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นค่าแบบ monotone แต่ถ้าเราอยากได้ RGB จริงๆ ก็ สีแดงนะครับ RGB อย่างนี้นะครับ แนะนำนิดนึงก็คือพยายามอย่าเขียนโค้ดแบบนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ย เอามาติดกันให้หมดเนี่ย อะไรนะ คือโปรแกรมเมอร์เนี่ยบางทีแบบ ขี้เกียจอะ <laughs> ไม่อยากให้บรรทัดมันเยอะ ไม่อยากให้บรรทัดมันยาว แต่ในความเป็นจริงแล้วนะฮะ การเขียนโค้ดแบบติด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 กันหมดเนี่ย มันจะทำให้เราตาลายเอง นะตัวเราเองในขณะที่เรากลับมาอ่านอีกครั้งพอโค้ดมันเยอะๆ มันจะเริ่มตาลาย มันจะเริ่มอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะว่ามันติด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 กันไปหมด โดยเฉพาะพอมันไม่ใช่ตัวเลขมันเป็นตัวหนังสือ นะครับ แต่เหมือนกันฮะมันก็ compile ผ่านเหมือนกันบางคนก็เลย แล้วก็พวก scope ของตัวแปรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น นะครับ เราก็ ง่ายๆนะครับ ก็มีทั้งการ set stroke width นะครับ set fill color แล้วก็ set stroke color แล้วเราก็กำหนดค่า x y แล้วก็ width height เราอยากได้ใหญ่กว่านี้ เราอยากได้เล็กกว่านี้ เราก็ลองทดลองดูนะครับ 200 นะครับ แล้วก็ 60 อะไรอย่างนี้นะครับ Anchor ก็เหมือนกันครับ เวลาเรากำหนด myrect dot anchor x เท่ากับ 0 อย่างเงี้ย เราก็จะได้การ ชิดขวาเท่ากับ 1 ก็จะชิดซ้ายอะไรเงี้ย ชิดขวาชิดซ้ายใช้เหมือนกัน นะครับ ในกรณีที่ x เท่ากับ 0 นะครับ แล้วเราอยากจะให้ ค่า x เนี่ยเป็น 0 เลยนะฮะ ก็จะได้ตัวกล่องที่ชิดซ้ายนะครับ สมมุติว่าเว้นระยะสัก 8 เราก็จะเห็นว่าตัวกล่องเนี่ย มัน ชิดซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ shape ง่ายๆนะฮะ ลองเอาไปใช้กับ ตัวอื่นดูนะครับ round rectangle นะฮะ ไม่ยาก อธิบายหมดทุกตัวเราอาจจะเสียเวลากันไปเยอะนะครับ ไปลองกันเองบ้าง new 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 round rectangle ไม่มีอะไรครับ round rectangle มันก็แค่เพิ่ม ตัวแปรที่เป็นขอบเข้ามานะฮะ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย สมมุติว่าอยากจะให้มันมนๆสัก 5 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มคล้ายๆกับปุ่มแล้ว ประมาณนี้ ลองศึกษาดูนะครับ ลองเปลี่ยนค่าตัวแปรต่างๆดู ผมเชื่อว่า หลายๆคนถ้ามีหัวทางด้านอาร์ตเนี่ย แค่มีสี่เหลี่ยมกับวงกลมเนี่ยนะ ไปได้ไกลละ นะครับ เพราะส่วนใหญ่ในงานผมก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ที่ประกอบกันไปประกอบกันมา โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป